โอ้ย คุณนี่ของดีเด้อ
เออ เห็นบ่อีหยังอยู่หน้าบ่อย
เออ
อืบแล้วอืบอีก
มึงเห็นบ่อีหยังอยู่หน้า
เดี๋ยว
ตู้ก๋วยเตี๋ยว เอา ให้หลายๆทุกคนน่ะล่ะเอา
เออไปไปโอ้เขาให้หลายๆดอก
มาโอ้ก็มาเอาเนี่ยก็บ่ได้หาน
ไปรับเพิ่นแน่เพิ่นย่างบ่ได้บ่คล่องกันนะเว้ย
โอ้ยบ่ฮ้อนดอก
เออ อาโอลามามากินเร็ว อยู่ทางไหนก็มากินเด้อโอ้เอ้ย ดอยดีดอก ไปทางไหน ลมเพลมพัดมาแต่ไสมาพี่
เอาไหน
ย้ายสองย้าย
อย่ายังเลย
ย้ายกับตา
อ่า
เอาอันใดแน่
ยังอร่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาบ่ลวกแม่มันตัวสิได้กิน มันสิไปกินสวยเอาไส้เอา
เราบอใส่อืมเอาแตะน้ำใส่
เออเอา
เอาเส้นใส่นี่
เอาเส้นแห้งไปโลดบานเอาเส้นเล็กนั่นละ
อืม
จะพักบ่ล่ะ
เส้นเล็กจักถ้วยสองถุงสิ
เอาถุงเดียว
โอ้ถุงเดียว บ่ลวกเอา
กินไหมเอาได้เลย
ให้เราสิไปลวกเอง
คุณละมันบ่ได้ลวกง่ายซัวสิไปบ้านนี่ยังอยู่ไปเอาบุญ
อืม
ไปฉันมันไปหอดไปกินรถมาใส่ละ
ไปลวกเองมันบ่เนี่ย
เราสิไปลวกเอง
ไปลวกเองแม่ เพราะว่าไม่ได้กินง่าย
เออ
เอาอันน้ำ
น้ำ
ยินลงหม้อแล้วก็เอาตัวนี้ลงแล้วก็แล้วเท่านั้นละ
เออ แม่น
นี่ไหมพี่สาวว่าไปเที่ยวไหน
ไปกินห่อนๆมาติ
บ้าน ตารางมา
จ้า
ครับยังไง อย่างนู้นโตอยู่ หืม
ปลาปิดไหม
เนี่ยมันเป็นเงินแบบ เสียห้องให้ห้าร้อย ฟังเอาออกภาษาไปเลยห้องเราลังนึง
เอาพวกไปฝาไว้ใส่ล่ะ
ไป
ฝาปิดน่ะ
หาพี่ถึง
ปิดเงิน
เครื่องเสียงเลยนะโอ้
ว่าไปไว้ใส่ล่ะ
กันดีเป็นหยังนี่
ใจได้ออกภาษา
มันตาย
ชัว ไป กินก๋วยเตี๋ยวก่อนบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอืด
อืดแล้วล่ะมันจะมาอืดจังได มันก็อืดแล้วต้นนี่ อืดได้หลายก็
เออ มันสิทาอืดก่อนเถอะ
ขาอืดรถ
เที่ยงเที่ยงเนี้ยเที่ยงค่อยมากินเนาะ
อืม
ค่อยเติมน้ำใหม่
พวกนางมึงใส่น้ำปลาเหรอมึง
มันเข้มสิ
อืม
อืม
นั่งเคลียร์เด่นเนาะ
ผู้ใด
โอ้ยจุ่มเด็กหน่อย
เด็กน้อยนักเรียน
โรงเรียน เฮ็ดเฮ็ด มันบ่กิน
โอ้
เดี๋ยวมันใส่น้ำปลา
เรียนสาควันเอา กินกัน
โอ้
แจ้
ครับครับ เฮ็ดพริกแบบใดเด้อ
มันสั่งเส้นมีอีแจ๋วเฮ็ดเส้นเล็ก
มันบ่กิน
บ่เคลียร์เด่นที่ใส่น้ำปลาเลยปอกแต่คือมัน
เอ้า มันมาเกี่ยวอีหยังก็เส้นหมี่เส้นเล็กบ่กิน
บ่กินว่าสั่งสั่งเส้นมีหรอไม่เฮ็ดเส้นมีให้
โอ้ มันคือสิลูกผู้ดีแท้
เอาเขาก็พูดดีเนาะ
เอาเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนคน
เอ้ยโอ้โอ้
กินรถ
เต็มหมู
อันนี้ออกจาก ให้พูดเอาอย่างก่อน
บักกอบสิลงมามื้อใดเนี่ย
หมูอินเตอร์
ยี่สิบเจ็ดเออ เขาสิได้บินนะ
อืม เหมือนว่ามันน่ะออกมา
โอ้ย
เดี๋ยวมันได้บิน อืมจับถูกแล้ว จะนกนี่เลย
อืม เอาเส้นมีใส่ถุงมันนะ โอ้กินนี่จ้าจ้า
จิมมี่มันเฮ็ดงานหยัง
ผู้ใด
กิมมี่
ไปงานอย่างมาจริง
อืม
เขาก็พานี่บอลเนาะ เด็กน้อย
เป็นนี่บอล
อาจจะเรื่องหน่อยไปเตะบอล
เขามาถึงสมัคร
เด็กน้อยผู้ลางคน
แต่ก่อนคือเห็นมันหา
ไปได้อะ
หึ
เด็กมันก็เฮ็ดมาแต่ใดเด้อล่ะ
แต่ก่อนคือเห็นมันหาติดเครื่องกรองน้ำอิหยังอยู่
อืมอันเดี๋ยวนี้เช้านี่เราพาเด็กน้อยไปตั้งแต่ฮอดไปเตะฮอด กรุงเทพ
เชียงใหม่พุ่น
อืม
เลี้ยงไม่เลี้ยงหยังไปหมด
หางเที่ยก็ชนะมา
แล้วมันได้อิหยังสิ
เนาะก็ได้เงินได้นี่ตัวเนาะ
เอาก็ได้เงินตัว
โอ้มันคุ้มค่าบ่หาติดสิบ่ดีกว่าติ
อืม
คนละห้าพันนะ
บาด
คนละห้าพันเนี่ย
แพ้ติถ้าผู้ชนะชนะได้คนละห้าติ
บ่แม่นมาสมัครเนี่ย
มาสมัคร
โอ้
โอ้ย
โธ่คือเอาแพงแท้
เอา แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ เด็กน้อยมันสำมันใจมันมักมันกับ ตะกี้เสียวบอกม่อนไปเด้บอกม่อนสิไปกรุงเทพแล้วไปแล้วบัดนี้ห้องให้อยากกลับบ้านบ่ไปเลยบ่ได้นี่เด้เขาไป
มันมากินหอดอิหยังบาดแม่มันมีหยัง
คิดฮอดแม่
อื้อ
ถ้าไปเขาก็เป็นนี่เด้นี่ทีมชาติทีมหยังอยู่เด้เขาบักมีเราบักนี่เฮ็ด
เออมันมีหยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็แม่แล้วก็แม่
เส้นมีเสียยายพรม
มายากินก๋วยเตี๋ยว
ไปทั่ว
เอาหนูอัดมาไปเกาะ
มาแล้ว
มาแตะหมู่วันหนูอาจบ่นอนหนูอาจบ่นอน
เป็นไดว่าหมู่ฟ้าหมู่หมอกหรอกมาเจากของจะ
คือกัน
อือหนูอาจอันหันใจบ่ออกมันแน่นบ่ซั่น
ใส่ขามือเจ้าเอาเอาไป
ได้เอา
ไม่เจ็บไม่จน
หายแล้วละเบิดเคาะเบิดโถก
มันพูดหลายเนาะ
โอ้ยของลุงพี่โตเอาอหย่าง
เร็ว
เอา เป็นบ้า หลวงพี่โตเอาอย่างนะ
แล้วบ่ได้เอาหยังเลย
หลวงพี่โตแล้วเดี๋ยวฟังอย่างข่อยบ่ ฮะ
โอ้ มันมีตัวเด็กสั่งอะไรยายแต๋ววะ
บ่
ก็ยางเร็วนิดไหม เชื่อไหมเชื่อชีวิต
อยู่ว่าตัวหลวงพี่โตแล้วฟังนี่
ว่าได้สั่งแล้วอยู่ทางบ้าน
นี่
โอ้ย แม่เรามาเอิ้นกันสั่งเราก็ลงมา
โอ้ยจะมาเปิดจะกระดอดอกจะได้ ปิดกับว่าปิด
หวยมันดิ
เออ อันว่ายางกับยุกลางถนนบดบ่คิดว่ารถเขาเด้ นี่ได้นี่
ไม่ใช่
มาแม่
ตอนนั้นบึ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 ้น
กินข้าวกิน
เออโตมาบ่
ยังยังเว้ย
บ่เอาเส้นอ่ะ
อืม
ปึ๊ดที่นั่น
เอาบ่ เอาคน
สิกินยัง สิแซ่บสินัว
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวจะดูว่า เอาลูกพี่ตัวชนไปงาน
เราก็บ่ปิดแน่เด้
งานไหมบ่ ใจหอดแล้วเด้อ เข้ากันนะ เออ
งั้นไหมแค่ยิบเก้าตัว
ยังสิงานยังกันบ่ ชีวิตเจ้าของก็สิบ่รอดอยู่
ผู้ใดมา
อันบ่ยางอ่ะรถเขาแซ่ๆก็ยางกลางถนนจะว่าสิไปทืบหยังกระดอดตีนนั่นน่ะ
การโทรมากวน
รองเท้าใส่มันสิมาสนาสนาย
มีเงินเหรอ
เป็นบ้าคัก เห็นว่าก็ได้ น้ำรถเขาแน่ๆก็ยังยางๆเสย
บ่ตายง่ายหรอกว่าติ
ไม่เก็บไม่จน
ยังจ้ะ
อาจารย์เขาก็
แล้วโทรมากวนหนูอ่ะ เออ
มันแต่กันมันบ่ดีเขา เอาแผล
เอาหอนๆอยู่ตัวนี้
เขาหุงเมื่อคืนนี่บ่ได้กินซ้ำนอน กินยาแล้วนอนเลย บ่หิวได้กินเดือดๆให้มันเต็มท้อง กินยา
ปากก้อนมาเบิ่งอันนี้
เยี่ยม
ทั้งอืดทั้งหยัง
เออเอาเขาใส่พร้อมเนี่ย
คือก็
อืม
เด็กจังได๋สิกินเหลือ
อ่าบ่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ตายเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ อยู่งานจิตใจ
เงินจะกินกาแฟได้หมดมือยังทำ
เอามือหนึงว่ามันเบิดหน่อยเด้นี่
ทำไปไหนกัน
เอาเลย
หาเงินบ่ได้หยังให้แต่ปาง
บักโชคมันไปหาปลามันไหนเที่ยวบ่
ได้
ได้อยู่บ่